โอเคอันนี้ไหมอาวชิปบูบอลไปอนบอากาศไปเอาอากาศอันนี้เหรอครับไปอาอากาศโอเคอากาศจืด <c oughs> แต่เดี๋ยวหนูต้องกินขนมที่หนูทำด้วยนะโอเคครับโหพิงอเล็ตโฆษณาเนี่ยนีนี่ อันนี้ลูกค้าพิเศษของพี่น้อยลูกค้าคนพิเศษอายุน้อยที่สุดเลยเหรอคะพี่อันนี้น้องพ่อทำเองเนี่ยมีน้องพอทำน้องพ่อทำน้องพ่อแบ่งพี่น้อย

ีกินหมรอขหอเนี่ไม่แเนี่ยกับปนอะไรอประตูโดนนิ้วน้องพ่อหายเอานิ้วหายเตอเตือเตือเตือสลายเอ้ยเสียงมันดังมากยเล อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมครับใช่ไหมครับเต็มปากอยู่พูดไม่ได้เนาะเปยหอบแล้วนีคุ้มมากเลยเพรารักมากเลยคนะเพารักกันของน้าแจ๊คครับน้าแจ๊คเพื่อนน้าเบิร์นส่งมาให้ไปลูกปั่นไปมินเนี่ยนใช่ไหม หื้อมาจากที่ไหนอะ่ะนัดแจ็คให้มาขอบคุณนัดแจ็คครับขอบคุณค่ะนัดแจ็คนะเรียกชื่อนัดแจ็คก,ก่อนนัดแจ็คขอบคุณครับออกูดกูดด้วยส่งนิ้วให้ <Good. S 2> เลยกูดเออ bicycle เอโอเคขอบคุณครับ